สิ่งที่คุณควรรู้ชาวธนู ในธันวาคม การจบแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ ด้วยไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The Fool การเริ่มต้นในเรื่องราวของการวางแผนของการเงิน ถ้าเคยอยู่ในจุดที่เป็นแบบโอ๊ยไม่ได้รับอิสระในด้านการเงินลำบาก คุณจะมีเงินมากขึ้น การเงินจะดีขึ้น ไปถึงจุดที่เป็น The Emperor ที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะวางแผนที่จะจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อสิ่งของที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานได้ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ จากวันที่ตัวของคุณเนี่ยได้หยุดนิ่งมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะ คุณน่ะดวงเปิดแล้วด้วยไพ่ The Sun เนี่ย จาก Death นะ ลำบากสุดๆ หรืออยู่ในช่วงที่ร่างกายอาจจะไม่ได้รับความ สบายหรือ มีความ ทรมานอะไรก็แล้วแต่เนาะต่อไปเนี่ยคุณจะ สบาย หรือคุณจะหายจากในเรื่องราวที่สร้างความรำคาญใจให้กับตัวคุณเนาะ ด้วยไพ่ The World คุณจะได้รับแต่ความอุดมสมบูรณ์ การเติมเต็มชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวยบอกได้เลย เป็นแบบนั้น จากการที่คุณเป็นคนที่พูดจาดี ประพฤติดี ประพฤติชอบ เป็นคนตรงๆ แล้วก็ชัดเจน เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร แม้กระทั่งการทำงานอะถึงแม้ว่า งานไม่เสร็จคุณก็ไม่เลิก แล้วใครจะทิ้งงานก็แล้วแต่คุณไม่สนใจ คุณสนใจแต่ว่าคุณจะต้องทำให้สำเร็จ คุณมีความรับผิดชอบสูง ด้วยความเด็ดขาด ความเที่ยงตรงของคุณเนี่ยแหละ จึงส่งผลดีให้กับตัวของคุณ คุณเป็นคนที่ตอนนี้อาจจะอยากซื้อรถไหม มีโอกาสที่จะได้รถนะ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ที่คุณปรารถนา ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพร คุณจะได้รับพรพรนั้น ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยจะไม่ลำบากตลอดไป ด้วยไพ่ Temperance ถ้าเคยลำบากมาต่อไปนี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความสะดวกสบายในทุกๆเรื่อง และก็มาเด่นในเรื่องราวของความรัก ความรักคุณกำลังจะได้เจอคู่ ถ้าใครได้เจอแล้วคนคนนั้นแหละคู่ของคุณ และก็เป็นความรักที่ ค่อนข้างที่จะลงตัวหรือมีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสกันด้วย และถ้าเกิดในเรื่องราวของคดีความคุณจะได้รับชัยชนะ เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับในเรื่องของความถูกต้องนั้น มีการพูดคุยการต่อรอง การเจรจาการเงินของคุณอยู่ในทิศทางที่เป็นบวก เรื่องในหน้าคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่ดี คุณจะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้า